สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินเข้า wallet แล้วก็วันนี้นะครับจะมาทำกิจกรรมนะครับแจกเป็นจากแอปแอปหนึ่งนะครับ ซึ่งเขามี power bank เอามาแจกสำหรับใครที่ร่วมเล่นกิจกรรมในช่องนี้นะครับ ก็เป็นช่องของผมเองนะครับ ก็ ผมมี power bank นะครับ มาแจกทุกคนนะสำหรับ ช่องของผมถึง ห้าพัน sub นะครับ จะแจกเป็น power bank นั่นเองนะครับ ใครที่อยากจะร่วมเล่นกิจกรรมนะครับ ก็ รอ ผมแจกได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าถึงแล้วผมจะแจกให้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปว่าอยากได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดอยากได้ก็เดี๋ยวผมจะสุ่มว่าใครเป็นผู้โชคดีนะ โอเคก็เราไปดูกันว่าเป็นแอปอะไรนะครับ โอเคครับ ก็เป็นแอปนี้เลยนะครับผมใครที่อยากจะหาเงินเข้า wallet ฟรีแล้วก็วันนี้ก็มีกิจกรรมแจกนะ จากทางแอปเขาเนี่ยได้ส่ง power bank มาให้ผมทำการ เล่นกิจกรรมนะครับ ใครที่อยากจะได้ power bank เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเป็นแบบไหนนะสำหรับ power bank เอาไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ โอเคครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ให้ล็อกอินด้วยเฟซหรือ ไลน์ นะครับ จากนั้นก็มาที่รูปโปรไฟล์ของเราแล้วก็มาล็อกอินด้วยเบอร์มือถือของเราด้วยนะ เพื่อที่เราจะทำเงินกับเจ้าตัวเกมนี้ได้นะครับสำหรับเกมนี้เราสามารถเอาชิปในเกมเนี่ยไปแลกเป็นของรางวัลเป็นเงิน True Money Wallet นะ เป็นบัตรเติมเงินสดได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับ ใครที่อยากจะหาเงินเข้า wallet ฟรีนะครับ ก็มาที่ คำว่า มาที่โปรโมชั่นตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับ หลังจากที่เรากดเข้ามานะครับ ตรงนี้เขามีกิจกรรมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเชิญเพื่อนได้เจ็ดคนเราจะได้รับห้าสิบบาททันทีเลยนะ กดรับไปได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับ นี่ผมก็แนะนำเพื่อนไปได้หนึ่งคนนะครับ ขาดแค่หกคนเท่านั้นเองนะ โอเคนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าผมแนะนำคนครบเจ็ดคนเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอา True Money Wallet ตรงนี้ห้าสิบบาทมาแจกอีกนะครับ โอเคนะครับ ใครที่อยากจะหาชิปเกมนี้ฟรีนะครับ ก็ให้เราเนี่ย แชร์ โค้ดของเราเนี่ยไปแนะนำเพื่อนนะ ตรงนี้นะครับ ผมหรือว่ากดแชร์เป็นลิงก์ กดคัดลอกลิงก์ไปก็ได้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะก็มีเกมใหม่เข้ามานะ มีเยอะมากนะเกมนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ อ่าเป็นเกมนี้นะครับผมอ่านี่ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะ แต่ก็เป็นเกมที่เอาไว้เล่นฟรีเหมือนกันนะครับ ผมใช้ชิปในการเล่นนะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูว่า power bank ที่ อาจจะได้เป็นแบบไหนนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับกล่อง power bank ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้เลยโลโก้เกมนะครับ เกม Royal ไทยนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่คนไทยชอบเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ มีอยู่ทั้งหมดคือ ห้า กล่องด้วยกันนะครับ เป็น power bank นะเดี๋ยวผมจะแกะ ดูข้างในนะว่าเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวขอเปิดก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็ใช้ มือเดียวในการแกะนะครับ ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับผม โอเคนะครับ ก็ เจ้าตัว power bank ก็จะเป็น แบบนี้เลยนะ สวยงามมากนะครับผม เกมคาสิโนสำหรับคนไทยนะครับ ก็ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับสำหรับความจุนะครับ โอเค ก็มีสาย ชาร์จแถมมาให้นะครับผม สำหรับในตัว power bank เองก็มีสายด้วยเหมือนกันนะครับ โอเคก็นี่เลยนะครับ ก็ เล็กกระทัดรัดดีนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับผม มีปุ่มด้านข้างนะครับ ไฟเต็มเรียบร้อยนี่ก็จะเป็นสายไว้ชาร์จแบตนะครับผม ส่วนตรงกลางก็ สามารถเสียบสายชาร์จยาวๆได้นะครับผม โอเคก็แบบนี้เลยนะครับสำหรับ ใครที่อยากจะได้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผม